โถเมื่อกี้ลองลวด เครื่องเลอะหมด เดี๋ยวล้างก่อน วิธีล้างเปิดน้ำฮะ เปิดน้ำแล้วก็ล้างซะให้สะอาด ล้างให้ทั่วเลย สะเด็ดแล้วก็ตากไว้เข้าใจไหม มาดูว่าพังกันหรือเปล่าแม่งเดี๋ยวถามอีกโดนน้ำได้จริงหรือเปล่าเนี่ย แต่ขออุดตรงนี้ไว้หน่อยนะเพราะว่ามันไม่ได้กันซีลยางมาอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปหน้ากัน มา กูลุ้นอยู่เนี่ย ติดอยู่นะ ดูดิยังเปียกน้ำอยู่เลยติดอยู่นะ แต่105 วัตต์ไม่สะใจต้อง110อ้าวติด